สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของครูอ๊อฟกลับมาพบกับครูอ๊อฟอีกครั้งในช่องห้องเรียนเพียงครึ่งป.1/2 นะคะ วันนี้วิชาภาษาไทยเราจะมาฝึกอ่านฝึกคิดพิชิต RT ในปี 58 กันค่ะ เป็นตัวอย่างคำอ่านนะคะ ที่มีในข้อสอบ RT นะคะ เมื่อปี 2558 นั่นเอง เดี๋ยวเด็กๆมาดูกับคุณครูอ๊อฟนะคะว่า 10 คำที่คุณครูอ๊อฟจะนำเสนอในวันนี้มีคำว่าอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วตามมาเลยค่ะ คำที่ 1 กระทง กระทง กรอะกระ ทอโองอทง กระทง แต่นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ คำที่สอง หาบของ หาบของ หออาบอหาบ ขอองอของ หาบของ ออกเสียงตามคุณครูค่ะ คำที่สาม หลอดไฟ หลอดไฟ หอลออดอหลอด ฟอไอไฟ หลอดไฟ ออกเสียงตามเลยค่ะ คำที่สี่ ลิ้นชัก ลิ้นชัก ลออินอลินไม่โทลิ้น ชออะกอชัก ลิ้นชัก นักเรียนฝึกออกเสียงตามเลยนะคะ คำที่ห้า เขี้ยวเสือ เขี้ยวเสือ ขอเอียวอ เขียวไม่โท เขี้ยว สอเอือเสือ เขี้ยวเสือ อ่านตามเลยค่ะ คำที่หก สับปะรด สับปะรด สออะบอสับ ปออะปะ รอโอดอรด สับปะรด ฝึกเอาตามเลยนะคะ ออกเสียงตามครูค่ะ คำที่7ผมสั้น ผมสั้น ผอโอมอผม สออะนอสันไม่โทสั้น ผมสั้น ออกเสียงตามเลยค่ะ คำที่8ถือร่ม ถือร่ม ถออือถือ รอโอมอรมไม่เอกร่ม ถือร่ม ตานักเรียนสะกดตามแล้วนะคะ คำที่9เขากวาง เขากวาง ขอเอาเขา กวอางอกวาง เขากวาง ตาเด็กๆสะกดแล้วค่ะ ไปเลยค่ะ คำที่10ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว กออัวยอกวยไม่จัตวาก๋วย ตอเอียวอเตียวไม่จัตวาเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว ตาเด็กๆสะกดแล้วค่ะ ไปเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ 10 คำที่คุณครูพาเด็กๆฝึกอ่านในวันนี้ คุณครูหวังว่าเด็กๆจะฝึกอ่านอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะ เมื่ออ่านแล้วต้องเขียนค่ะ จะได้รู้ว่าคำนั้นอ่านและเขียนอย่างไร วันนี้นะคะก็ขอจบการนำเสนอทั้ง 10 คำนี้ให้กับเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูอ๊อฟใหม่ในช่องห้องเรียนเพียงครึ่งป.1/2 สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ